สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Grow a Garden EP 2 กันครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในยุคไดโนเสาร์กันนะครับ ฮะ อะไรวะ เฮ้ย มา คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ โอ้ นี่ มาถึงก็อึ้งเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย ลูกปักเอก ฮะ ก็ปลูกเป็นหลายอัน แต่แบบอันใหญ่ เออดีดีดีอ่ะ วันนี้มีอะไรขายบ้าง วันนี้ผมรวยละ ผมมีตังค์ มีคอน Orange Tulip ใส่ตรงนั้นอะ อะไรเนี่ย เอ๊50 ล้านเฮ้ยไม่ใช่ คอสเมติกมาฮะ การ์ตูนไบต์ มันต้องใช้อันนี้บลูเบอร์รี่กับ horse ต้องใช้ horsetail อยู่ดี ใช้เมล็ดข้าวโพดกับ bamboo อ่ะ50 บาท โอ้ เนี่ย ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ช็อก มีกดลิงมันก็ได้แล้ว ดูนี่ มีอะไรมีอะไร50,000ทำไมมันแพงแบบเนี้ย เอานี่ไปด้วยเผื่อได้ใช้ เพราะว่าตังค์ผมหมดแน่ ถั่ว30,000 basic ปาเกตปาเกตปาเกต ที่ผมอยากได้คือ Golden Lab อ่ะ มันดี นี่ได้ละได้ละได้ละ ชิ้น กวางทำอะไรได้อ่ะ เนี่ย เบอร์รี่อ่ะ พวกเอ นี่อ่ะ ไม่รู้ เนี่ย corn corn เอา นี่นี่ basic เอ๊ะ มันคือไม่มีอะไรทำแล้ว แล้วผมจะจับกวางตัวนี้ไปใส่ในเครื่องดี ไม่ผมก็ต้องทำ quest อ่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี ผมต้องรอสต็อกจริงไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ย เท่าไหร่อ่ะ10ช้ามาก นี่ อะไรอ่ะ เอ้ย แพ้ลูกหนึ่งมันได้เท่าไหร่อ่ะ นี่เป็นต้นแพ้ของผมนะครับ เฮ้ย บ้านะ เป็นไปไม่ได้ นี่ 20,000ของโคตรดีแพ้ลูกนี้ เชื่อ แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเลย เอ้ย มาแล้ว นี่ผมก็มีตังค์100,000ละ ไม่มีจริงๆ ไม่มีเลย จริงๆผมก็ต้องรอไปเรื่อยแหละน่ะ ให้ไข่มันออกมา ผมอยากได้แบบ Golden Lab ที่น่ะ Golden Dog ใช่ป่ะ อะไรนั่นแหละ อันเนี้ยอู้ เฮ้ย นี่ ถ้าสปริงเกอร์ผมน่าจะหมดละ เนี่ย ทำไมมันไม่โตเลยอ่ะ ไม่โตเลย คอนฟรี นี่ ทิ้ง ดูมันคราฟยังไง ต้องใช้ corn bamboo แล้วก็ stone brick stone brick ที่ต้องหาจากเฟส กับการ craft อ่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนออกไข่นะครับ มา โอ้ เอาวางก่อน ผมต้องรอดูก่อน เฮ้ย นี่ ไม่มี
Oh my god! Wow!
เฮ้ย Oh my god. ก็คือเป็นคนเริ่มต้นใหม่ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมลองคำนวณดู สตรอเบอรี่ปกติจะอยู่ที่ 0.3 สวัสดี 15เฮ้ย เขาไม่มีตังค์ด้วยซ้ อะไรขึ้น เมื่อกี้มีติดทองไปด้วย โอ้แบมบูที่จะมา แต่ผมก็ต้องหาสโตนไบดีอะ
Wait, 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 wait. What the hell?
ชีส อะไรวะทำไมมันมีแต่สต็อกอะไรไม่รู้เนี่ย หาจมูกต่อครับ แล้วคนใหม่ ไก่ตัน100 ล้านปี ค้างเลยเอมิลี่อะไรวะเนี่ย อะไร เอาอันแบบนี้มาเนี่ย มันจะมาเฉลี่ยคูณ20 772 1,400อู้แพงแพง 1,400 1,400คูณ2อะ เยอะ34โอ้โหถูกปะวะอะไรอะ2,800ใช่ได้ใช่ได้ มันติดไปสองอันน่ะ ครับยากเหลือเกินแล้วผมก็ไม่มีตังค์แล้วผมเก็บมา เฮ้ยมีนี่อยู่จะมาขายกัน เฮ้ยพันล้านคือ EP ที่แล้วผมได้ ตังค์เสียมาจากการได้ summer event นะคือเป็นแบบคลิปดองอะ ที่ขี้เกียจทำ ผมต้องทำการบ้านแล้ว มาได้มาได้แล้ว กระตุยเอามาทำไมวะ นี่ดีกว่า Yes sir กูได้แลบกูได้แลบโอ้ Oh my god ก็มันต้องนานนานแน่เลย กูได้แลบดีกว่า จะเหลือกระตุย เอ้ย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  พากูพาเลย ไหน โตออฟตันเดอร์ ตันเดอร์ตันเดอร์ ผ่าลูกแตงโมอ้า อู้ อันปกติกี่บาท เอาขโมยของคนอื่นละ1,800เดี๋ยว ไม่อยากเหี้ย ผมเก็บไว้ก่อน หรือว่าผมจะเอาเลย มันมีอันหนึ่งติดทองให้มันโดนไหม ไม่นะโดน ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน อะไรฮะ โอ้ยจะรีแล้ว โทมาโต้ โดนเกียนโดนเกียน พาต่อ โอ้ รู้ได้ไงวะ โอ้ ก็ได้ของมาเยอะเลยนะ อะไร ไม่เอา อ๋อ ได้มาอีกหนึ่งอัน โน่ มัน3อันกับอะไรอีกนิดหน่อย 28,000 30,000ก็ต้องรอความหวังต่อไปผมต้องรอให้มันดีแล้วผมก็จะทำเควส มังกูมังกู40 กิโลตัน โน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  โกเกากาเกา Burning Boot Burning Boot ว่า ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไรอะ ไม่ใช่พาชี แต่มันดูไม่เหมือนพาราซอเลยนะ แล้วมันคือพาราซอ นี่ พัมคิน กันครับ ห้าเอ้ยไม่ใช่ 15,000ถูกยูถูกยู แต่มันต้องการ stone brick ดิ Bookshelf เยอะ ชอบ อุ้ย เลยเด้อ ตอนนี้ผมก็จะไม่มีอะไรทำละที่เหลือผมก็ต้อง AFK ต่อไป มาแล้วผมก็จะขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ